สวัสดีชาวแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นก็มาแชร์วิธีการทำ Rich menu แบบนี้เลยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าแอดเรามาปุ๊บใน LINE ของเราเนี่ย แล้วเขาก็สามารถไปเลือกสินค้าในร้านของเราได้ แล้วก็สามารถชำระเงินค่ะ ไม่ต้องรอเราตอบลูกค้าก็สามารถช็อปเองได้เลยนะคะ เราก็สามารถ ทำตรงเนี้ยขึ้นมาเนาะ เพื่อให้ตรงเนี้ยลิงก์เข้าไปในร้าน Line my shop ของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อได้ โดยที่ไม่ต้องรอเราตอบเลย ไปดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไง อย่างแรกเลยเนาะ เราก็จะมาโหลดแอป Line my shop ตัวนี้เนาะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมี Line OA แล้ว Official Account เนี่ย แต่เราก็ต้องโหลด Line my shop มานะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างแบบหน้าร้านใน Line ของเราเนาะ ซึ่งมัน น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ โอนเงินได้แบบโดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Line คือลูกค้าก็คือโอนเงินให้เรานั่นแหละ แต่ว่าเขาแค่ทำระบบให้มันง่ายต่อการตรวจสอบนะคะ สำหรับใครที่แบบมีลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ย เหมือนลูกค้าแบบส่งสลิปมา มันก็จะอยู่ใน Line my shop แล้วเราก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายมากนะคะ การที่เราจะทำ Rich menu เนาะ ที่เป็นแบบหน้าร้านค้าของเราแบบเป็น Line my shop ของเราเนี่ย เราก็ต้องไปเพิ่มสินค้าใน Line my shop ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ คือ เราไปเพิ่มสินค้าไปทำใน Line my shop ให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ Line OA Line Official Account นั่นเอง พอเราเข้ามาปุ๊บเนาะ เราเข้าไปที่ Rich menu นะคะ Rich menu อยู่ตรงนี้เลยที่เป็นสี่เหลี่ยม 4 อัน กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดสร้างใหม่นะคะ เลือก เทมเพลต มันจะมีแบบใหญ่กับแบบเล็กเนาะ คือของเราใช้แบบใหญ่เนาะ แต่ถ้าใครชอบแบบเล็กก็ได้นะคะ เราใช้แบบใหญ่ เป็นแบบอันเดียวเลย ก็คืออันใหญ่อันเดียว กดอันนี้ กดเลือก เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาบอกเราเนาะว่าเราใช้รูปขนาดไหน คือถ้าใครเลือกแบบเป็นแบบรูปใหญ่อะเราก็จะเอาพิกเซลตามนี้เนาะ 2,500 คูณกับ 6,000 เอ้ยไม่ใช่ 1,686 พิกเซลนะคะ ส่วนใครที่เอาเป็นแบบรูปขนาดเล็กอะก็จะเป็น 2,500 คูณกับ 843 ทีเนี้ยเราก็จะ เอาขนาดพิกเซลอันนี้นะคะ ไอ้ 2,500 คูณ 1686 เนี่ย ไปสร้างอยู่ใน ibis Paint ก่อน แล้วก็เราก็เข้าไปใน ibis Paint เนาะ พอเราเข้ามา ibis Paint นะคะ กดบวกแล้วก็ พิมพ์เลข 2500 กับ 1 ตรงนี้เนาะ กับ 1686 กดโอเคนะคะ โอเคตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็อาจจะใส่รูปภาพของเรา เข้าไป อันนี้ของเราลองใส่เป็นรูปภาพนะ แล้วแอป ibisPaint เนี่ยเขาก็สามารถลบพื้นหลังให้เราได้ด้วยเนาะ ถ้าใครที่อยากเอาแบบเป็นรูปเหมือนไม่มีพื้นหลัง กด อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็กด Save บันทึกเป็น PNG เราก็ไปต่อด้วยแอป Line Camera แล้วก็มีการทำการตกแต่งนิดหน่อย ตกแต่งแบบว่าตัวหนังสือ Top Now เราสามารถเลือกตัวหนังสือได้ตรงนี้เนาะ ก็เปลี่ยนกรอบดูสิ สมมุติว่าใช้กรอบนี้ แล้วใน LINE เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ให้ด้วย แล้วก็ตกแต่ง หรือใครจะใช้แอปอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะ สมมุติว่าเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่ line official account แล้วก็อัปโหลดรูปเลย รูปที่เราทำไปเมื่อกี้ ตึ้ง แล้วก็ย่อรูปแบบนี้ให้มันพอดี กดเสร็จสิ้น แล้วเราก็กดต่อไปได้ เลือกประเภท ลิงก์ เราก็จะใส่ลิงก์โดยการที่เข้าไปใน Line My Shop เข้าไปใน Line My Shop ของเราก่อน แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ คัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ ข้อความ Line my shop เสร็จแล้วกดต่อไป ใส่ชื่อ Line my shop อันนี้ก็จะใส่ตั้งแต่วันที่ 13 ก่อนหน้าวันที่เราทำประมาณ 2 วัน เวลาเที่ยงคืน เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องใส่แบบนี้ แต่ว่าเห็นคลิปอื่นเขาสอนแบบนี้ก็เลยทำตามนะ <laughs> แล้วเขาก็บอกให้เราเนี่ยไปใส่วันสิ้นสุดก็คือสิ้นปี แต่จริงๆมันเหมือนแบบเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราจะแบบไม่เอา rich menu อันนี้ให้มันอยู่ตรงนั้นแล้วอะ สมมติว่าเราตั้งเป็นปีนี้ เราก็กดบันทึก บอกว่าเราใส่ไปแล้ว rich menu อะ มันก็เลยไม่ให้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่แบบปี 2024 ถึง 2026 2026 อย่างเงี้ยมันก็จะได้ มันก็จะต่อเลย จากตอนแรกที่เราใส่อันนี้ตัวอย่างแบบนี้ แล้วถ้าเป็นเราก็กดดูตัวอย่างข้างบนตรงนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย พอเราคลิกเข้าไปใช่ไหม สมมุติว่าลูกค้าเนี่ย แอดเรามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขากดเข้าไปที่ Shop Now ทีนี้ก็ มันก็จะลิงก์เข้าไลน์ร้านเราเลย Line My Shop ของเรานั่นเอง แค่นี้ลูกค้าก็สามารถช็อปได้โดยที่ไม่ต้องรอเราตอบแล้ว สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ชาวแม่ค้าออนไลน์ก็สามารถติดตามนุ่นไว้ได้นะคะ ที่ YouTube Araya Psk นี้เลย เพราะว่านุ่นก็เพิ่งเริ่มทำเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกัน ก็จะเอาทริคดีๆมาแชร์ฝากกันนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย episode ถัดไปนุ่นจะมาสอนวิธีการ ซื้อของใน Line My Shop นะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็ติดตามกันไว้ได้นะ